ผมอยากจะรู้จริงๆพี่เยิ้มว่าจรรยาบรรณของการเป็นนายแพทย์นี่มันอยู่ตรงไหน จรรยาบรรณของการเป็นนายแพทย์มันอยู่ตรงไหน เย้าเดือดตังอ่ะ อยู่ตรงไหนนะ เย้าเดือดตัง ถ้าไม่มีตังอ่ะ ถ้าไม่มีตังท้องให้ขึ้นใจไว้เลยนะ ทำไงเหรอ ตาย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  โอ้อย่างนั้นนะเหรอ เออถ้าไม่มีตังเลยเรียบร้อยดับดีเด้งหมดได้เชื่อกูเถอะ ตายหมดเลย เออถ้าไม่มีตังเลยนี่ยันแน่เชื่อกูตาหมอก็มารักษาได้ไม่เพราะค่ายาโรงพยาบาลแพงนะ ค่ายาโรงพยาบาลแพง ใช่ และนี่มึงจะไปไหนมึงละไอ้ชวนชัยวันนี้ ผมเองจะต้องเดินทางออกจากบ้านนี่แหละครับพี่เยิ้ม หมายความว่าจะต้องไปหางานทำเอาเงินมารักษาแม่คุณต้องไปกับผมด้วยนะวันนี้ฮะ ให้ใครไปตรงไหน ก็คุณนั่นแหละไปกับผมผมเถอะชวนกูไปไหนก็ไปกินหมูย่างหรือไปกินปลาไหน ไม่ได้กินหมูย่างชวนไปทำงาน เว้ยเดี๋ยวกูห่อเทียงเทียงเลย ทำไมเหรอ ถ้าช่วยทำงานนะไม่ต้องเลยนะ ทำไม กูเออรีหมดเลยนะ <laughs> อะไรนะว่ากูเออรีหมดเลยนะ เออรี่หมดทุกตำแหน่งแล้ว เออรีหมดทุกอย่างแล้ว แทงปาล์มได้ไหม โอ้ยเงยไม่ได้น้ำมืด เก็บลูกร่วงใต้โคน แพ้หมดขั้น เก็บกาแฟได้หรือเปล่า แพ้หมดแดง ปอกมะพร้าวรับจ้างได้ไหม เว้อถ้าตัวกูให้เล็กขาดก็ซ้ายกูแยมเลยนะ กูไม่ทำได้ดอกกูไปแลหม้อมา ไปดูหมอมา เออกูไปดูหม้อมา ไปดูที่ไหนเหรอ ตามตามนี้ไปแลหม้อมา ใครพาไปดู ป้าชีพาไปแล ป้าชีไหน ป้าชีเมียนางสมเด็จ ไปสองคนก็กูปล่อยตัวหมดนะ โอ้ยอย่างนั้นนะเออวันก่อนชวนกูตั้งนาโมเก้าจบทิ้งแล้ว ก็ไม่รู้ตำราไหนนะโมเก้าจบมีแต่สามจบเป๊ะ ว่างั้นเออแล้วทำไงเหรอกูไปแลมาถูกหม้อแล้วหม้อว่าเยอะเมื่อจำไว้นะปีหกเจ็ดปีนี้อย่าเพิ่งทำเลยนะเยอะนะทำไมเหรอถึงทำก็ยังจนแหละและปีหน้าล่ะมันค่อยชินไปเองแหละหม้อว่า เรื่องเลยกูจนให้ลำบากกูแล้วกูจนบายบายกูใช่ไม่ดีอ่ะอ๋อนี่คุณคิดอย่างนี้เอ้กูถือว่าแม่กูเองกับพอถ้าว่ามัดกูจะยัดเท่าไรเดียว พอเถอะเอ้ยเลี้ยงกูนี่ดีกว่าเลี้ยงนกกรงหัวจุกนะมึง ดีกว่าเลี้ยงนกกรงหัวจุกยังไงฮะ ดีกว่าเลี้ยงไก่แจ้เลย แล้วมันดีกว่ายังไงฮะ อ้าวอย่าลืมนะดีกว่าเลี้ยงไก่แจ้นกกรงหัวจุกมึงอย่าลืมว่า นกกรงหัวจุกนี่เออ นกกรงหัวจุกนี่มึงเลยแต่ย่างหน่อยๆราคาตัวละเท่าไร อย่างน้อยๆตัวละห้าร้อยบาทถูกต้องต้องซื้อกล้องลูกพันเจ็ดเด้อสองพันห้าซื้อให้มันซ้อยลามมึงเลยจ้ะเลยต้องซื้อหัวอาหารนะมากินพอซื้อหัวอาหารนะมากินเสร็จต้องซื้อส้มมากินด้วยข้อโทษเธอใส่น้ำผึ้งไม่ยัดหน้ายัดโชกุนโน ยัดส่วนนายดำรู้ โอ้อย่างนั้นนะเหรอเออแล้วมึงเลยจะกินแหละขี้กินแหละขี้กินแหละขี้ว่าขี้ก็ออกเป็นภูเขา พอมันขี้เสร็จต้องล้างขี้มันด้วยเว้ย ทำไมอ่ะกูพิษก็กูทำไมกูให้กูกินอิ่มอิ่มเด้อทำไมกูไปขี้เองกูแล้วกูฮะ ข้อกูไม่ต้องล้างกูล้างเองด้วยไม่ต้องยุ่งกับกูโอ้อย่างนั้นนะเหรอเออจริงนะ แล้วถามจริงๆพี่เยอะ คุณเองปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะใครอะ คนนั่นละอายุเท่าไหร่แล้ว อายุเต็มเต็มข้อกูก็ใช่อะสิเต็มเต็มกูนั่นสี่สิบห้า เท่าไหร่นะสี่สิบห้า เต็มเต็มอายุสี่สิบห้าเออไม่บายห้าปีกูลดแล้วสี่สิบอ้าว แล้วทำไมถึงลดที่เจ็บที่คายไปร่วมทำบ้าเลยมึงฮะ ร่วมแหละเครียดตายโห้งแล้วโอ้อย่างนั้นนะเออที่เจ็บที่คายไม่ต้องไปร่วม โอ้คุณคิดไม่เหมือนใครนี่มันแปลกประหลาดดีคุณเองนี่พี่เยิ้มอ้าวถูกต้องและคุณเองนี่ มาอยู่บ้านผมตั้งแต่สมัยก่อนเลยหรือไงผมไม่เกิดทีหรือไงโว้มาอยู่บ้านสู้ตั้งแต่สมัยนั้นนะพ่อกับแม่มันอย่างอยู่แห่งเดียวกันโน่นี่ดีนะนี่เลยแต่พอผัวตายเห็นไหมนี่มีลูกทิ้งไว้สองคนนี่บายใจได้เลี้ยงรักษานี่จะอยู่คนเดียวแล้วลูกขี้เด้อ เคยทำให้กินแล้วเคยเลี้ยงรักษาแล้วนี่แหละมันดีนะแกบุญกุศลแกนะเนี่ย เออนี่แหละผมโถ่นี่มอเดอร์จดหมายเขาเขียนมาใครเขียนจดหมายให้เหรอไม่มีคนเขียนจดหมายมาว่าให้กูร้องเพลงที่วะ แล้วคุณจะร้องเพลงอะไรอะพ่อเยิมเพลงนี้กูแต่งไว้จริงนะใครแต่งไว้กูน่ะมันได้แต่งมาไปเอาเขาเข้ามานั่นแหละแต่ว่ากูร้องให้กว้างเพลงอะไรเหรอเพลงตัณหาพาวุ่น เพลงตัณหาพาวุ่นนี่แบบไหนเกี่ยวกับโรคอาร์ตโดยเฉพาะเลยเพลงนี้ โรคอาร์ตนี่เป็นยังไงตามใจใครอาร์ตเมื่อมันละ แล้วจะร้องเพลงอะไรตัณหาพาวุ่นในหน้าจอยังกี่คนใครอยากขวางเสียงเอ่อร้องเพลงในข้อเสียงปรบมือดังๆที่ครับเออ แล้วทำไมจะต้องให้เขาตบมือกูเช็คแล้วแล้วว่ายังกี่คนนะ แล้วถ้าเขากลับกันหมดกลับกับหมดก็กูกลับเหมือนกัน กูบอกลุงยับไปแล้วต้องยุ่งเพื่อนกันนะ แล้วจะร้องเพลงอะไรอะดนตรีขึ้นเลยฮะตัณหาพาวุ่นจ้า วุ่นวายละมากมายปัญหา วุ่นวายนะมากมายปัญหานะโอ้ยมนุษย์เกิดมาไม่ว่าใครหนอ ปัญหาพระทันว่าความอยากอิ่มท้องอิ่มปากแต่ความอยากยังไม่พอ ไม่สิ้นสุดนะเรื่องมนุษย์เรานี่ถ้าหลงกามโลกีเป็นสิ่งที่ลวงโลก ตกเป็นทาสเพราะความอาจตัวเดียว ทำงานตัวเป็นเกลียว <laughs> ใช่เปล่าล่ะผมจะเฮ้ย ทำไมอ่ะก็เพราะรู้เยี่ยวนั่นแหละเนาะ ทำงานได้มากี่ตังกี่ตังให้เมียหมดเลยใครตามใจใครเมื่อหมด งานนิจจังนวัตสังขารา งานนิจจังนวัตสังขารานี่พระตันเทศนาวายบหนอพองหนอ โลกนี้ละไม่ใช่ดูถูกกันเนื้อระหว่างกระดูกเปรียบเหมือนบ่วงผูกคอ แม้แต่พระตบะต้องมาแตกม้วนโลกนี้ดีแหกตบะแตกยังหลวงพ่อเคยมีข่าวนะคนเข้าเล่าลือ วันเหนือตายสันดือ <laughs> ใช่แล้วล่ะเออพี่เต้า ทำไมเหรอเพราะมันร้ายจริงเนาะ เนื้อใต้สะดือนี่มันร้ายร้ายนะชอบกันทุกคนเนี่ยไม่ไม่เชื่อท่าพี่เต้าเลยแล้ว น่าแปลกจริงก็ยิ่งแปลกใจจัง แปลกจริงนะยิ่งแปลกใจจังนะดูช่างมีมนต์ขลังนะกันมามากละเนาะ เนื้อเนาเนาก็แค่เท่าฝ่ามือเป็นหมื่นแสนก็ยอมซื้อไปตามตื้อตามงอ มีแล้วไม่เคลวหาใหม่นี่บ้านเล็กบ้านใหญ่ไม่รู้จักพอ ชายเจ้าชู้ก็ไม่รู้จบสิ้น ลงเหนือแว้งเหนือเวล <laughs> เทมยังมินลาวโน แม่นแต่กูก็ชอบนะชอบดังแม่นแม่นนะนะโอ้ยอย่างนั้นเออ นะบางคนนะอยู่จนแก่จนเฒ่า บางคนนะอยู่จนแก่จนเฒ่ายังอยากจะมีเมียสาวนะเฝ้าผ่านเนาผ่านนอ แก่แต่ไว้หัวใจมันยังสู้แม่นกเขายังคูดูยังจับอยู่นอ บางรายนะหัวใจวายคาหมกและเหมือนกับมวยโดนนกไม่ถึงยกรองรอ บางคนเด็กหลอกยนหมดตัว รู้สึกได้ว่าชัว ก็เลือดแต่หัวกะพอพอแล้วพอแล้ว แม่พอถึงที่ทำท้าร้อยเลยเอามืออุดปากกูประจำเลยอะ แล้วคุณจะร้องเพลงว่าอะไรอะพี่เยิ้มรู้สึกได้ว่าชัวก็เลือดแต่หัวกันดออ้าวอย่าร้องเพลงอย่างนั้นสิบ้าหรือไงอะอ้าวจริงๆนี่ก็รู้เองทำไปอะ และคุณเองนี่ถามจริงๆถ้าเรื่องครอบครัวพี่เยิ้ม คุณเคยมีลูกมีเมียมาแล้วใช่ไหมถ้าพูดถึงเรื่องลูกนะทำท้าจะมีสงสัยทำไมเหรอแต่ถ้าเรื่องเมียเคยมีแล้วเคยมีมาแล้วกี่คนโว้ยกูเลี้ยงเมียกูกี่คนกี่คนนี่ไม่ใช่ว่ากูคุยโมนะทำไมเหรอกูเลี้ยงเมียกูกี่คนกี่คนได้ดีทุกคนเลยอะ ได้ดียังไงได้ดีทีมไปได้ผัวไม่นั่นแหละเอา ไปได้สามีใหม่ได้ผัวไม่ดีหมดทุกคนเลยโอ้อย่างนั้นนะเหรอเออจริงๆเนี่ยแล้วถามจริงพี่เยอะ และคุณเองเนี่ยเมียคนแรกกับคุณเลิกกับคุณไปเออเมียคนแรกก็กูเลิกไปใครเลิกอ่ะมันและเลิกเราไม่ใช่เราเลิกมัน คนแรกเลิกก็ไปได้กับใครโว้เลิกกับกูไปไปได้ก็อยู่จังหวัดอะไรนู่นนู่นกำแพงเพชรนู่นไปได้กับใครอ่ะอยู่กำแพงเพชรไปได้กับคนชื่อยังฮะ ไปได้กับใครนะคนชื่อยัง อยู่ที่ไหนบอกว่ากำแพงเพชร โอ้อย่างนั้นเออที่ล่ำเลิกกับคนชื่อยังไปได้กับคนชื่อยันลาวอยู่ที่ไหนร้อยเอ็ดไพศาล <laughs> ไปได้คนชื่อยันอยู่ร้อยเอ็ดเออไปได้กับคนชื่อยันอยู่ร้อยเอ็ด และคนที่สองอ่ะคนที่สองเลิกกับกูไปไปได้กับใครไปได้กับเจ้าของโรงงานใครนะ ไปได้กับใครนะไปได้กับเจ้าของโรงงาน โรงงานอะไรเหรอทอกระดานฮะ โรงงานอะไรนะทอกระดาน โรงงานทอกระดานนี่แบบไหนเหรอไม้กระดานอาร์ตนั่นแหละเขาต้องทอถ้าไม่ทอมันจะเป็นแผ่นขึ้นมา โอ้อย่างนั้นเออ โอ้มันต้องทอใช่ไม่ทอจะเป็นแผ่นขึ้นมา โรงงานไม้กระดานอาจใช่โรงงานทอด้านนั่นแหละแต่ว่าเมียกูบอกว่าให้เป็นไหน ดานอาร์ตที่สมบูรณ์แบบย่างหน่อยๆจะต้องให้ได้แปดนิ้วขึ้นไปนะ ถ้าไม่ถึงไม้กระดานอัดไม่แปดแปดแปดมิลแล้วใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ และคนที่สามคนที่สามน่าสงสาร <coughs> แล้วทำไมน่าสงสารเนอะโยก็กูจนเท้าตายจ้าเลยคนที่สามน่าสงสารที่สุดเออน่าสงสารคนที่สามอยู่จนเท้าวันตายตายเมื่อไรเมื่อวันเสาร์ วันเสาร์ที่ผ่านมานี่เหรอวันเสาร์ที่สี่เดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง พายุใต้คุณเก้พัดประเทศชุมพรท่าแซเมียกูตายเลย แล้วเป็นอะไรตายเหรอบ้านพังทับหรือว่าต้นไม้พังทับไม่ใช่ แล้วอะไรพังทับเหรอปลากระป๋องเหรอ อะไรพังทับนะปลากระป๋อง แล้วทำไมปลากระป๋องพังทับเหรอเมียกูอามาข้องแจ้ <laughs> ว่าแค่บ้านปูปลากระป๋องโว้โห ขนาดนั้นเลยพี่เยิ้มเออมาที่สุดว่าอามักแรงไปเลย โอ้อย่างนั้นนะเหรอใช่พ้นรุดถ่ายกูเองก็ตัดสินใจทำงานศพเมียเลยจัดงานศพเออแต่เราคนยากคนจนว่าเอ้ยจัดห้าหกคืนสิบคืนก็มาเราแหงจัดไหมจัดหน่อยๆจัดเท่าไหร่เออจัดสามคืนจัดสามคืนจัดสามคืน พ่อนรุดถ่ายก็จัดได้สามคืนเท่านั้นใช่ไหมนะถึงมึงนึกเลยจ้ะกูจัดงานศพเมียทำไมเหรอว่าเบโตห้ามเต้นทำรูปพระมีคนมาช่วยเต็มไปหมดยังแต่กูคนเดียวอ้าว ไม่มีใครเลยไม่มีใครสักคนหนึ่ง ไม่มีใครช่วยเลยไม่มีใครสักคนปึ๊กจึกเลยแล้วทำไงอ่ะพ่นรุดถ่ายกูว่าอ๋อไม่มีใครช่วยก็ไม่เป็นไรทำแต่ทำแต่กูกูนึกได้ตอนห้าโมงเย็นนะล่ะนึกได้ตอนห้าโมงเย็นอ๋อกูว่าแล้วก็ว่านี้ไม่มีรถไปรับพระที่นะ แล้วคุณทำไงอะพี่เยอะกูตัดสินใจกูมาแค่นากระตามนี่เลย มาที่นากระตามนี่เหรอเออมาที่นาตามนี่เลยมายืมรถใครเหรอมายืมรถอาอ้วนนะคนย่างหมู มายืมรถอาอ้วนคนย่างหมูนะเหรอเออมายืมรถอาอ้วนคนย่างหมูแล้วอาอ้วนให้รถอะไรเหรอรถยนต์หรือว่ารถเก๋งรถรุ่นไปเลยอ้าว แล้วทำไมแกให้รถรุ่นเพราะว่ารถยนต์แกเอาไว้ใช้แกว่าแบบนั้นแหละ อ๋ออย่างนั้นน่ะเหรอมายืมรถอาอ้วนเออมายืมรถอาอ้วนนี่แหละพ่นรถถ่ายได้รถรุ่นคันกูรุ่นจะแค่นี้เลยแค่หนักตามนี่กูรุ่นเรื่อยไปแค่บ้านกูบางมานู่นเลย แล้วออกจากนี่กี่โมงแล้วเหรอออกจากนี้ประมาณห้าโมงเย็นห้าโมงเย็นเออออกจากนี้ห้าโมงเย็นสี่ทุ่มครึ่งไม่ถึงวัดที่กูอ้าว แล้วทำไมไม่ถึงวัดเนอะกูมาว่าว่าสมประตูไม่เจอไม่ดูทางเข้าวัดยุ่งเลยเออกูเมาไม่แคบกูรุ่นเรื่อยๆกูถือว่าพระกูม่อนไปแล้วแกไม่ปลิ้นกูแน่อ๋ออย่างนั้นนะเหรอ แล้วเป็นไงอะพ่นรถถ่าย พ่นรถถ่ายกูเองก็ตัดสินใจเลยตัดสินใจเลยนะเออตัดสินใจเลยกูเองก็ไม่รู้ว่าทำแบบไหนอย่าไม่น่าตัดจะขึ้นไปแค่บนวัดแล้วอย่าลืมวัดแค่บ้านเราไม่เหมือนกับแค่นี้นะไม่เหมือนกันเว้อไม่เหมือนแค่บ้านเรานั้นเมื่อปรึงนะเมื่อปรึงใช่ไหมเออมึงเลยจะทางแค่ไปกูไปมนวัดนะถึงวัดที่กูไปมนนั้นนี่ทางขึ้นชันเล็กๆพอดีเลย ทางขึ้นสูงมากโว้โหโหโห สูงที่สุด แล้วทำไงอะกูเองก็ไม่รู้ว่าทำแบบไหนจะไปนะ ทางขึ้นบ่มสูงกูก็รุนรวยรวยรวยพอขึ้นถึงวัดเท่านั้นแหละทำไมอะเขากูขึ้นถึงวัดเท่านั้นแหละพ้นรุดท้ายเป็นยังไง พอรุดท้ายเป็นยังไงพระสี่องค์ห่มจีวรคอยกูแปลงหมดแล้ว พระทั้งสี่องค์ห่มจีวรคอยอยู่แล้วเออห่มจีวรคอยแปลงหมดแล้ว แล้วเป็นไงบ้างพี่เยิ้มห่มจีวรคอยแล้วเป็นไงอะกูปล่อยกูเมานี่กวนพอล่วงครับนี่มอนครับ นี่มอนครับพอล่วงครับนี่มอนครับนี่มอนวันนี้มนพระเออนี่มอนครับ แล้วเป็นยังไงว่าพระตั้งสี่องค์เล่ตามึงตาก็วงกรึกกรัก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  แล้วทำไมถึงดูตากันนะไม่เคยมีใครเอารถรุ่นมารับแล้วกูคนแรก โอ้อย่างนั้นนะเหรอเออไม่รู้เองมีใครเอารถรุ่นมารับ และผลสุดท้ายเป็นไงพี่เยิมผลสุดท้ายกูเองก็บังคับพระกูว่าไม่ไปไม่ได้นะตอนเช้าใครไม่ไปกูเขียนชื่อสองอำเภอหมด ใครไม่ไปไม่ได้ไอ้ขึ้นรถพระก็บังคับว่าทั้งสี่องค์ว่ายางขึ้นรถรุ่นจีวรเพลิบเพลิบเพลิบเลยแยโอ้อย่างนั้นเลยนะเหรอเออยางขึ้นจีวรเพลิบเพลิบเลยและผลสุดท้ายเป็นไงบ้างพี่เยิมผลสุดท้ายกูเองก็ตัดสินใจยังไม่น่าพาพระไปเลยถึงมึงอย่าลืมนะทางข้าขึ้นพันดีนะพอที่ข้าลงเรียบชันที่พอดีเลย โอ้อย่างนั้นนะเออพอที่ข้าลงชันแรง แล้วทำไงอ่ะกูเองเรื่องทำพันน้อยกูก็พระทั้งสี่องค์ชักเยอะก็เลยทีนี้กูก็พระชักเยอะปุ๊ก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 ไม่รู้ใครเรียกกูเยิมกูหันไปว่าครับ กูลืมไปว่ากูรุนพระโยทำไมอ่ะกูปล่อยทั้งสองมือเลย แล้วเป็นไงบ้างเหรอว่าหัวพระเท่ากับบล็อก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 เดี๋ยวใจลงไปเบรกกันลักกิโลข้างล่างเสียงปัง ให้กูว่าเว้นแล้วแล้ว ฮ่าจะทำบุญสักทีมาเว้นแท้ๆเว้นได้บาปเสียลามาเว้นแท้ๆกูแคบวิ่งไปเลยแคบวิ่งไปกูแคบวิ่งไปแล้วเป็นไงบ้างเหรอโว้ว่าเลือดพระเต็มทางถนนเลยแล้ว พระว่าแห่พูดนะ โอ้อย่างนั้นนะเออว่าพระว่าแห่เต็มทางนั้นเลยนะแล้วเป็นไงทีนี้กูก็แค่วิ่งไปแล้วกูว่าพ่อหลวงนิมนต์ครับนิมนต์ครับพ่อหลวงนิมนต์ครับแล้วจะนิมนต์ไปไหนอนามัยนู่นแหละ แล้วคุณจะพาพระไปทำอะไรที่อนามัยเหรอแล้วกันเว้ยใครจะพาพระไปนั่งหยัดก๋วยเตี๋ยวแล้วกันหัวแห่อยู่นะ พาไปทำแผลพาไปทำแผลเลย แล้วเป็นไงบ้างพี่เยิมพ่อนรถถ่ายกูเองก็จะไม่น่าพาพระไปทำแผลพาพระไปทำแผลเออพาพระไปทำแผลแล้วเป็นไงทีนี้เหรอกูเองก็ตัดสินใจเลยพอพาพระไปทำแผลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกูเองก็บอกทันทีว่าพ่อหลวงเอาพันนี้นะยังไงยังไงก็ช่วยผมจ้าพ่อหลวงช่วยยังไงเหรอเอาช่วยจ้านี่ผมเองก็เรียบร้อยแล้วเลยทำไมเหรอ เมียพ่อมพี่ขาเรือนอยู่แล้วถ้าคุณไม่ไปช่วยนี่พ่อมเรียบร้อยนะทีนี้ต้องไปช่วยสวดนะแล้วไปหรือเปล่าวะ พระทำท่าไม่พอยังเจ็บแผลแล้วทำไมกูบังคับขึ้นรถรถพาไปแล้ว พาไปไหนเหรอกูพาไปแค่บ้านกูเลยทั้งสี่องค์แล้วพอไปถึงบ้านกูเท่านั้นเลยกูในมนต์พระขึ้นนั่งบนธรรมาสน์เป็นยังไงบ้างโว้แลกเลยเลยเมื่อกับพระแค่นั่น แล้วทำไมเหมือนกับพระแขกนะอ่องอ่องโผว่าเข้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 า แล้วทำไมถึงพวกหัวขาวเว้อเฮ้อบอกว่าพระหัวแห่แหนวะ คอยลาต่อเช้าเถอะมั่ง โอ้อย่างนั้นนะเออ แล้วทำยังไงต่อทีนี้ฮะกูเองก็ตัดสินใจทำบุญเมียครบสามคืนพอวันสุดท้ายเรียกว่าเออวันนี้น่าจะมีคนมาช่วยห้ามโลงเมียมั้งน่าจะมีคนมาช่วยห้ามโลงเมียเออน่าจะมีคนมาช่วยห้ามโลงเมียมั้งแล้วเป็นไงเหรอพ่อนสุดท้ายเออก็ไม่รู้ใช่ไหมนะว่าจะมีคนหรือไม่มีคนแล้วเป็นไงพ่อนสุดท้ายกูเองก็คอยเลยตั้งแต่ตีเก้าครั้งเช้าจนตีสิบเอ็ดครั้งเที่ยงคนมาเต็มไปหมดไม่มีคนอ้าว แล้วทำไงเหรอโอ้กูเรื่องทำ คนไม่ไม่นึกได้โอ้นี่ซบเมียกูไม่มีใครมาช่วยห้ามน่ากลัวไม่เป็นไรแทบนั้นไม่เป็นไรเลยเออคันถ้ามันนั้นก็ไม่เป็นไรแล้วทำไงเหรอกูตัดสินใจเลยทำไงพี่เยิมตัดสินใจแบบไหน กูเองก็ตัดสินใจเลยจะไม่เดินไปร้านค้ากูเซ็นสามสิบห้าดิ่งกรีการวงค้ามาขวดทำไมเหรอกูมึกทีเดียวแล้วกูคว้างขวดทิ้งเลย มึกทีเดียวคว้างขวดทิ้งเลยก้าวว่าเมาให้ยูเกียไปเลยโอ้อย่างนั้นเออก้าวว่าเมาให้ยูเกียไปเลยแล้วเป็นไงเหรอพ่อนรถถ่ายใช่ไหมนะก้าววันนั้นไปเลยแล้วทำไงทีนี้เหรอกูเองก็แคบเดินกลับบ้านทุกตาลายเลยเมามา เมาเมื่อกับอาจารย์กูเนี่ยใครนั่งซ่อมเด็ดเนี่ย อย่างนั้นนะเออเมาเมื่ออาจารย์ทำไมกูเมากับตาลายมาเลยเมาตาลายเออกูเมากับตาลายมากูเห็นตังอยู่สี่เหลี่ยมกูว่าลงเมียแน่กูกระเดียดคนเดียวเลยบึกกูก็เท็ดโจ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 ดพาใส่รถรุนไปเลย พาใส่รถรุนไปเลยเออพาใส่รถรุนไปเลยแล้วกูรุนไปวัดรุนไปวัดเออออกจากบ้านบ่ายโมงมันนึกเลยทำไมเหรอห้าโมงเย็นไม่ถึงวัดทีกูอ้าว แล้วทำไมไม่ถึงวัดนะเมากูว่าทางเข้าไม่เจออยู่ยุ่งไหนอะ ไม่รู้ทางเข้าวัดยุ่งไหนละกูมึนเสีย แล้วเป็นไงอะพ่อนรถถ่ายพระเอามาควักมือกูเข้าไปเผาศพเมียเป็นที่เรียบร้อยเข้าไปเผาศพเมียเออเข้าไปเผาศพเมียเป็นที่เรียบร้อยพอครั้งเช้าแล่แจ้งไม่แจ้งดีเลยจะต้องไปนะต้องไปไหนต้องไปนู่นแหละแจ้งไม่แจ้งดีเช้าเช้าไปเก็บดูอะต้องไปเก็บกระดูกเมียเออต้องไปเก็บกระดูกอะ แล้วเป็นไงเหรอพ่อนรถถ่ายก็เองก็ไปยังไม่เก็บกระดูกมึงเชื่อไหมขนาดว่าสับปะเรอรังเชือกก้อนออกมาดูเมียกูไม่ใช่เหมือนเพื่อนเอา แล้วกระดูกเมียคุณเป็นอะไรดูเมียกูไม่เหมือนใครเลยอะแล้วกระดูกเมียเป็นอะไรอะพี่เยิมเป็นหัวแจ็ค เป็นหัวไม้ เป็นแทงยายเป็นไทยลำโพงฮอน อะไรอะก็ลั่งเครื่องควายก็ว่า กูเมายิบเพชรนึกว่าโลงเมียพาไปเผา แล้วเป็นยังไงบ้างเหรอเสียสี่หมื่นห้าโล เสียค่าอะไรสี่หมื่นห้าซื้อแทนยายเขาไหมแล้วกูโจดข้องก็เสียแล้วว่า โอ้อย่างนั้นนะเออกูโจดเสียแล้วเสียลักพุทธเลยก็ดึงเลยแล้วทำไงทีนี้เหรอพ่อนุชถ่ายก็ตัดสินใจว่าเดินทางมามาอยู่กับสู้นี่แหละมาอยู่กับมาอยู่กับที่บ้านผมเออมาอยู่บ้านสู้นี่แหละ